สวัสดีครับวันนี้นะครับ World Map for You นะครับ แล้วก็เพจแผนที่โลกนะครับ จะเล่าถึงเกี่ยวกับ ต้นกำเนิดนะครับ หรือเขาเรียกว่าอารยธรรมของอุซเบกนะครับ ซึ่งพื้นที่นะครับในส่วนที่เป็นเมืองซามาร์คันนะครับ เมืองสำคัญของอุซเบกนะครับ อุซเบกิสถานนะครับ ก็เป็นต้นกำเนิดของการก่อตั้งอาณาจักร อันยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือติมูริดนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกติมูริด Empire นะครับคือ นักรบแห่งมองโกนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อสายนะครับ มาจากเจงกิสข่านส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้โดยตรงอาจจะเป็นเชื้อสายสายแม่นะครับ เจงกิสข่านก็คือ ติมูนั่นเองนะครับ นะครับ ข่านติมูนะครับ ติมูเนี่ยครับถิ่นอยู่ที่บริเวณอุซเบกิสถานในปัจจุบันนะครับเมืองเมืองแถวเมืองสมัรคันนะครับ อยู่ ในช่วงปีนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะครับ แล้วก็เป็น ขุนศึกนะครับ ซึ่งเป็น นักรบนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นจักรพรรดินะครับ โดยก่อตั้งราชวงศ์ติมูขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาเองนะครับ รู้จักดีในนามของติมูเลนนะครับ แล้วก็เป็น นักรบที่ทำศึก หลาย หลาย หลายสนามรบนะครับ จนสร้างสร้างชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ถือว่า ในช่วงนั้นเองนะครับ ติมูเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่จักรวรรดิ Golden Horde นะครับ หรือทองคำนะครับ จักรวรรดิแห่งทองคำนะครับ แล้วก็ คิปแพกนะครับ คือจักรวรรดิของ ชาวข่านนะครับ บาตูนะครับ ข่านที่เป็นหลานของเจงกิสข่านอีกนึงครับ ก็ล่มสลายอยู่นะครับ แล้วก็ มี การที่มีก็เลยมีความคิดที่จะฟื้นฟูนะครับ อาณาจักรของข่านนะครับ อาณาจักรของเจงกิสข่านขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สู้รบจนขยายดินแดนนะครับ จนในที่สุดนะครับ สามารถสร้างอาณาจักรขึ้นมานะครับ แล้วก็สู้รบ นะครับ โดยพื้นที่ของอาณาจักรตีโมนะครับ ช่วงรุ่งเรืองที่สุดนะครับ ก็คือ อ่ามีพื้นที่นะครับในเอเชียกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยศูนย์กลางอยู่ที่สมัรคันนะครับ แล้วก็เมืองบอโครอนะครับ แล้วก็ เมืองใหญ่ๆอีกหลายๆเมืองในเอเชียกลางนะครับ ก็ ถือว่าเป็นส่วนของ อุซเบกิสถานในปัจจุบันนะครับ ก็จะมี ในประเทศอุซเบกิสถานนี่ก็จะมีเขาเรียกว่า รูปปั้นนะครับตีมูอยู่นะครับในประเทศของอุซเบกิสถานนะครับเพื่อ เป็นสัญลักษณ์ของการเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบนะครับของชาวอุซเบกนะครับ แล้วก็ อาณาจักรนะครับก็เริ่มตั้งแต่นะครับในส่วนเอเชียกลางที่เป็นอุซเบกิสถานในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใกล้กับพื้นที่ในส่วนของคาซัคสถานนะครับบางส่วนนะครับไปจนถึงรัฐปัญจาบของ อินเดียปากีสถานนะครับเมืองลาฮอร์ถึงเดลีนะครับช่วง รุ่งเรืองนะครับส่วนด้าน ตะวันตกก็อิหร่านทั้งประเทศนะครับแล้วก็อิรักด้วยนะครับไทกริสยูเฟรติสนะครับ ก็มีสงครามกับออตโตมันด้วยในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ตีมูเนี่ยก็ เป็นคนที่นำช่างต่างๆครับมาสร้างเมืองซามาร์คันให้ เป็นเมืองสำคัญนะครับเป็นแหล่งอารยธรรมนะครับ แล้วก็ สร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของความยิ่งใหญ่ของเอเชียกลางนะครับในยุคโบราณนะครับ ซึ่ง ราชวงศ์ นะครับ และของติมูเล่มานะครับก็สร้างซามาร์คันให้ มีวิทยาการด้านคณิตศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์นะครับ มีนักดาราศาสตร์ต่างๆนะครับฐานคณิตศาสตร์ชั้นนำของโลกนะครับ อยู่ในพื้นที่ซามาร์คันเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น ชาติแรกที่ประดิษฐ์เซ็กทันนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือทางดาราศาสตร์คำนวณการเดินทางของดวงดาวนะครับ รวมไปถึงฐานคิดในให้กับโคเปอร์นิคัสในการวางรากฐานดาราศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ยังมี ส่วนของที่เป็นแขนงของคณิตศาสตร์ก็คือวิชา อัลจิบรานะครับซึ่งเป็นวิชาหนึ่งในแขนงของคณิตศาสตร์นะครับ เป็น ส่วนของนักคณิตศาสตร์นะครับ ชาวซามานิกนะครับในศตวรรษที่เก้าเนี่ยก็ได้ สร้าง แขนงนี้นะครับแขนงของอัลจิบราเนี่ยนะครับ เป็นวิชาเลขแขนงหนึ่งนะครับ ก็ที่เรารู้จักในดีอัลกอริทึมนั่นแหละครับนะครับเป็น ส่วนสำคัญนะครับเป็นด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ของเอเชียเลยนะครับ ของเอเชียกลางนะครับอัลกอริทึมนี้ก็ดังนะครับ สำหรับ พวกเรานะครับก็รู้จักกันดีนะครับในการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ อาณาเขตนะครับที่รุ่งเรืองก็มีสมัย ติโมเนี่ยแหละครับนะครับอย่างที่ผมบอกพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับเพื่อฟื้นฟู ให้กลับมาเป็นคานแห่งเจงกิสข่านนะครับ จนสุดท้ายก็ล่มสลายลงนะครับ สำหรับ อาณาจักรติโมดังกล่าวนะครับ ก็ ครองราชย์นะครับสำหรับติมูร์เนี่ยครองราชย์จนถึง ปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะครับคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะครับแต่ก็มี ราชวงศ์ติมูร์ปกครองมาเลมานะครับ แล้วก็ จนในที่สุดก็ล่มสลายลงนะครับ จนถึงในปีคศหนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับก็ ต้นกับต้นต้นแบบของอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ และกดไลค์นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอ ขอเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม